เอกาทัสมคาถายัตถวรรณนาพรรณนาความแห่งคาถาที่ 11 ข้อ 612 พระผู้มีพระภาคเจ้าอันเทพบุตรทูลถามแล้วอย่างนั้น ตรัสบอกมงคล 38 ประการด้วยคาถา 10 คาถา คือในคาถาที่ 1 2 6 คาถาละ 3 3 มงคล คาถาที่ 3 4 5 8 9 10 คาถาละ 4 4 มงคล และคาถาที่ 7 5 มงคล บัดนี้เมื่อจะทรงชมเชยมงคลเหล่านั้นจึงตรัสคาถาที่ 11 ว่า เอธาทิสานิกตวานะเป็นต้น พึงทราบวินิจฉัยในคาถาที่ 11 นั้นดังนี้ มงคลเหล่านั้นย่อมปรากฏดุจมงคลเหล่านี้ เหตุนั้นมงคลเหล่านั้นชื่อว่าอีทิสานิวงเล็บปรากฏดุจมงคลเหล่านี้ธาตุคือทุสธาตุมีอิมศัพท์เป็นบทเคียงเป็นไปในความเพ่งลงกวิปัจจัย เมื่อการลบที่สุดธาตุด้วยสูตรว่าลบที่สุดธาตุในเพราะกวิปัจจัยหุนปลายถึงพร้อมแล้ว การแปลงสระอักษรและการลบกวิปัจจัยย่อมมีด้วยสูตรว่าสระที่สุดสรรพนามคืออิยะตะมะกิเอสะย่อมถึงซึ่งความเป็นทีฆะวงเล็บเช่นอิเป็นอีอุทุสธาตุย่อมถึงซึ่งการคูณบ้างวงเล็บคือเอาอุที่ทุสธาตุเป็นอิทะย่อมถึงซึ่งความเป็นระเช่นอีริสะและเอาสะวงเล็บที่ทุสธาตุเป็นสะเช่นอีทิสะเป็นกักขะวงเล็บเช่นอีทิขะและเป็นอีวงเล็บเช่นอีทีมติในนยาสัปปกรณ์ว่าทีฆะอิอักษรแห่งอิมะศัพท์เพราะกระทำซึ่งการคูณกล่าวคือความที่อุอักษรเป็นอิอักษรด้วยสูตรว่าอิยตะเป็นต้นนั้นแลและลบมาอักษร ส่วนในรูปสิทธิปกรณ์ท่านกล่าวว่าเมื่อท่านทำอิอักษรแห่งอิมะศัพท์ด้วยลงสูตรว่าอิเป็นต้นและทีฆะอิอักษรนั้นด้วยสูตรนี้ความเกิดขึ้นแห่งเสวิภัตเป็นต้นก็มี